Timbuktu เป็นเมืองมรดกโลกโบราณอายุกว่า 800 ปี ที่อดีตเคยเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในช่วงศตวรรษที่ 13 ถึง 14 ในฐานะศูนย์กลางกระจายสินค้าของโลกอาหรับ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศ Mali ทวีปแอฟริกา จะมีคำกล่าวที่ว่าเกลือมาจากทางเหนือ ทองมาจากทางใต้ แต่ขุมทรัพย์ทางปัญญาสามารถพบได้เฉพาะใน Timbuktu คลิปนี้ Abdulthaitube รวบรวมเรื่องราวของเมืองโบราณที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองสำคัญในฐานะอาณาจักรแห่งการซื้อขายแลกเปลี่ยนทางการค้า ความร่ำรวยจากทองคำและทรัพยากรธรรมชาติ และศูนย์รวมความรู้ทางวิชาการโบราณมาฝากกัน ใน Timbuktu ขุมทรัพย์ซ่อนเร้นแห่งแอฟริกา ไปติดตามกันครับ 1. จุดตัดเส้นทางการค้าทะเลทรายซาฮารา เกลือเป็นสินค้าที่มีความต้องการอย่างมากในพื้นที่ที่มีอาหารจำกัด ไม่เพียงแค่ช่วยปรุงรสและเสริมคุณค่าทางโภชนาการ แต่ยังมีประโยชน์ในการถนอมอาหาร ช่วยรักษาสมดุลของร่างกาย ปัจจุบันเกลือเป็นสินค้าราคาถูกหาซื้อได้ง่าย แต่หากย้อนเวลากลับไปในสมัยโบราณ โดยเฉพาะในแอฟริกาตะวันตก ที่มีแหล่งเกลือตามธรรมชาติอยู่น้อยมากเกลือจึงเป็นสินค้าหายากสามารถเอาไปแลกเป็นอย่างอื่นได้ เช่นงาช้าง หนังสัตว์ เหล็ก ธัญพืช และทองคำในบางพื้นที่ที่มีการตีมูลค่าของเกลือตามน้ำหนักเหมือนกับทองคำ ในสมัยโบราณเกลือในภูมิภาคนี้ถูกส่งมาจากทะเลทรายซาฮาราผ่านคาราวานสินค้าที่ใช้อูฐเป็นพาหนะ หรือไม่ก็ล่องมาตามแม่น้ำไนเจอร์และเซเนกัล ขณะเดียวกันพ่อค้าจากทางใต้และตะวันตกก็จะนำทองคำมาแลกเปลี่ยนกับเกลือและสินค้าจากทุกทิศทุกทาง ซื้อขายเปลี่ยนมือผ่านพ่อค้าคนกลางกันที่ Timbuktu เมืองที่ตั้งอยู่ขอบใต้สุดของทะเลทรายซาฮารา เมือง Timbuktu ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี 1100 และกลายเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองการขนส่งและการค้าขายสินค้าทางบกอย่างรวดเร็ว เนื่องจากตั้งอยู่ณตำแหน่งแรกที่คาราวานอูฐข้ามทะเลทรายจากทางเหนือจะต้องหยุดพัก และเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคาราวานที่ต้องการเดินทางข้ามทะเลทรายไปยังแหล่งน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน คาราวานเหล่านี้บรรทุกสินค้ามีค่ามากมาย ทำให้เมือง Timbuktu เป็นเหมือนแหล่งรวมสินค้าล้ำค่าจากทั่วทวีป และในช่วงต้นศตวรรษที่ 13 เมืองแห่งทะเลทรายเมืองนี้ก็กลายเป็นเมืองใหญ่ ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดิ Mali อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แห่งแอฟริกาตะวันตก 2. นครทองคำแห่งแอฟริกาตามความเชื่อของยุโรป ในช่วงเวลาที่ Timbuktu เป็นศูนย์กลางการค้าที่มีชื่อเสียงและยิ่งใหญ่ ทองคำจำนวนมากถูกส่งผ่านไปทางเหนือยังเมืองต่างๆในแอฟริกาเหนือและทวีปยุโรป จนทำให้ภาพลักษณ์ของ Timbuktu ในฐานะเมืองแห่งทองคำหรือเอลโดราโด เริ่มก่อตัวขึ้นในจินตนาการของผู้คนในยุโรปว่าเป็นมหานครที่เต็มไปด้วยทองคำ แม้หลังคาอาคารและถนนทำจากทองคำมีความมั่งคั่งอย่างไม่น่าเชื่อ จินตนาการของชาวยุโรปเกี่ยวกับเมือง Timbuktu ได้ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของแผนที่ที่ถูกสร้างขึ้นในปี 1375 ตามคำสั่งกษัตริย์ชาลส์ที่ 5 แผนที่นี้แสดงเส้นทางคาราวานที่ข้ามเทือกเขาแอตลาสผ่านทะเลทรายและสิ้นสุดที่อาณาจักร Mali ในแผนที่นั้นวาดภาพให้กษัตริย์แห่ง Mali นั่งอยู่บนบัลลังก์สวมมงกุฎทองคำและถือลูกบอลทองคำอยู่ในมือ Timbuktu ถูกทำเครื่องหมายในแผนที่ด้วยชื่อเทนบุกมีความหมายในภาษาถิ่นว่าสถานที่อันห่างไกลเนื่องจากชาวยุโรปรู้เพียงว่า Timbuktu เป็นสถานที่ที่อยู่ทางใต้ของทะเลทรายแต่มีตำแหน่งที่ไม่แน่นอนและเส้นทางการเดินทางก็เป็นปริศนา ในช่วงศตวรรษที่ 15 และ 16 ชาวโปรตุเกสพยายามที่จะติดต่อกับสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าอาณาจักรแห่ง Timbuktu และได้พยายามเข้าถึงเมืองนี้หลายต่อหลายครั้งแต่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตามความสนใจในการค้นหาเมืองนี้ไม่ได้ลดน้อยลงทองคำยังคงถูกขนส่งไปตามคาราวานข้ามทะเลทรายทุกคนรู้ว่าทองคำมาจากไหนทองคำและ Timbuktu จึงกลายเป็นคำพ้องความหมายกัน นอกจากนี้เลโอแอฟริคานัสนักเดินทางที่ในเวลาต่อมาผลงานเขียนของเขากลายมาเป็นแหล่งข้อมูลที่ชาวยุโรปเชื่อถือมานานกว่า 400 ปีได้เคยเดินทางไปเยือน Timbuktu และเขาได้บรรยายในบันทึกว่าเมืองนี้อุดมสมบูรณ์มีทั้งธัญพืชวัว นม และเนย กษัตริย์แห่ง Timbuktu มีสมบัติและทองคำมากมายหนึ่งในทองคำแท่งเหล่านี้มีน้ำหนักถึง 970 ปอนด์หรือประมาณ 440 กิโลกรัม ส่วนชาวเมืองก็มั่งคั่ง เจ้าหญิงสองพระองค์สมรสกับพ่อค้าเนื่องจากความร่ำรวยของพวกเขา อย่างไรก็ตามมีงานวิจัยว่าตำนานเกี่ยวกับเอลโดราโดแห่งแอฟริกานี้ไม่ได้สะท้อนถึงความจริงแต่ถูกสร้างขึ้นจากความต้องการและจินตนาการของชาวยุโรปในเวลานั้นทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความเป็นจริงของ Timbuktu สอดคล้องกับช่วงเวลาที่มหาอำนาจต่างๆแย่งชิงการเข้ายึดครองแอฟริกา 3. ทองคำของ Mansa Musa ทำให้อียิปต์เกิดเงินเฟ้อ ในช่วงที่จักรวรรดิ Mali ปกครองโดยกษัตริย์นามว่า Mansa Musa หรือ Mansa Musa ทุกพื้นที่รวมไปถึงเมือง Timbuktu ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลมีกองทหารคอยป้องกันเหมืองทองคำและเส้นทางการค้าโดยต้องใช้กำลังคนถึงประมาณ 90,000 นายปฏิบัติหน้าที่ในเวลาเดียวกันทองคำจากทั่วสารทิศหลั่งไหลเข้ามายัง Mali เพราะบรรดาพ่อค้าจากแดนไกลต่างรู้ดีว่าจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีทั้งเรื่องของที่พักอาศัยอาหารและความปลอดภัยและด้วยเหตุนี้ทำให้ช่วงที่ Mansa Musa ขึ้นครองราชย์อาณาจักร Mali จึงเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่ Mansa Musa ออกจากพระราชวังจะพาองครักษ์รักษาความปลอดภัยประมาณ 300 คนรวมถึงนักดนตรีและนักกายกรรมไปด้วยจนเกิดเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจประชาชนจะมารวมตัวกันชื่นชมขบวนพาเหรดและตะโกนพระนามของพระองค์พร้อมกับทรงแจกจ่ายของมีค่าให้แก่ประชาชนในเมืองต่างๆมีเรื่องเล่าว่าในปี 1324 กษัตริย์ Mansa Musa ได้เดินทางไปแสวงบุญพิธีฮัจญ์พร้อมกับทาสและบริวารถึง 60,000 คน พร้อมด้วยอูฐที่บรรทุกสิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งของหรูหราและถุงทองคำมากมาย ออกเดินทางข้ามทะเลทรายไปที่เมืองเมกกะ โดยใช้เวลาไปกลับทั้งหมด 1 ปี เมื่อถึงไคโรประเทศอียิปต์ ข่าวลือความร่ำรวยของ Mansa Musa ก็แพร่กระจายไปทั่วเมือง ผู้คนจำนวนมากมารอดูขบวนเสด็จที่แสนอลังการ และได้รับของแบ่งปันอันล้ำค่า มีการตั้งราคาสินค้าสูงกว่าปกติ แต่ Mansa Musa ก็จ่ายด้วยความเต็มใจ ทองคำมากมายที่พระองค์ใช้จ่ายนั้นทำให้กรุงไคโรประสบปัญหาเงินเฟ้อ ซึ่งใช้เวลาอยู่สักระยะกว่าที่ราคาข้าวของจะกลับมาเป็นปกติ การเดินทางของพระองค์ในครั้งนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลต่ออาณาจักร Mali และเมือง Timbuktu เพราะนับแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครในแอฟริกาที่ไม่รู้จักกษัตริย์ผู้มั่งคั่งและใจดี อาณาจักร Mali และเมือง Timbuktu กลายเป็นเป้าหมายของผู้คนจำนวนมาก 4. ออกฟอร์ดแห่งแอฟริกาตะวันตก ในศตวรรษที่ 14 Timbuktu กลายเป็นเมืองที่ร่ำรวย ผู้ปกครองอาณาจักร Mali ได้สร้างอนุสาวรีย์ สถานที่สำคัญ และสถาบันการศึกษาที่ดึงดูดนักวิชาการจากสเปน อียิปต์ และโมร็อกโก โดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ 14 ถึง 16 เมืองนี้เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นกรุงเอเธนส์แห่งแอฟริกา เนื่องจากมีมหาวิทยาลัยและโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามมากมาย เช่น มหาวิทยาลัยซองกอเร หนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ซึ่งก่อตั้งขึ้นในเมือง Timbuktu ด้วยการสนับสนุนจาก Mansa Musa มหาวิทยาลัยซองกอเรเป็นศูนย์กลางการศึกษาของอิสลามในโลกโบราณ ครอบคลุมเนื้อหาวิชาต่างๆ ตั้งแต่ศาสนา คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และแพทยศาสตร์ ทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยนักวิชาการ นักปรัชญา และนักวิจัยจากทั่วโลกอิสลาม ส่งผลให้เมืองนี้กลายเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและการศึกษา สร้างสังคมแห่งปัญญา มีการจัดทำหนังสือจำนวนมาก ซึ่งมีความสำคัญต่อการแพร่กระจายของความรู้และวัฒนธรรมอิสลามไปทั่วแอฟริกา จนได้รับการขนานนามจากนักประวัติศาสตร์ว่าออกฟอร์ดแห่งแอฟริกาตะวันตก 5. ศูนย์รวมตำราความรู้โบราณด้านต่างๆ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 เป็นต้นมา Timbuktu มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนด้านการศึกษาและหนังสือ ความเจริญรุ่งเรืองของมหาวิทยาลัย Timbuktu นั้นไม่มีใครเทียบได้ในภูมิภาคใต้ทะเลทรายซาฮารา และเป็นที่รู้จักทั่วโลกอิสลาม ในช่วงเวลาที่คนจำนวนมากเดินทางมายังเมือง Timbuktu เพื่อแสวงหาความรู้ คัดลอกสำเนาต้นฉบับตำราใน Timbuktu ผลงานเหล่านี้ครอบคลุมตั้งแต่วรรณกรรม คณิตศาสตร์ ศิลปศาสตร์ การแพทย์ ปรัชญา กฎหมาย วิทยาศาสตร์ที่รวมไปถึงดาราศาสตร์ มีการค้นพบตารางแสดงข้อมูลทางดาราศาสตร์ของ Timbuktu ซึ่งต้นฉบับเขียนด้วยภาษาอาหรับและหลายภาษาของแอฟริกา ในรูปแบบของบทความสั้นๆ ไปจนถึงผลงานวิจัยที่เต็มไปด้วยรายละเอียด ตำราโบราณยังครอบคลุมไปถึงโหราศาสตร์ การทำนายดวงชะตา เวทมนต์ดำ การสื่อสารกับวิญญาณ ศาสตร์ลี้ลับอื่นๆ รวมทั้งมีงานเขียนที่เกี่ยวกับหลักจริยธรรม การมีภรรยาหลายคน การเงินและทาส ซึ่งกระตุ้นให้สังคมเกิดการตั้งคำถามและขยายมุมมองทางความคิด ตำราโบราณ Timbuktu เจริญรุ่งเรืองสูงสุดในช่วงศตวรรษที่ 16 และ 17 ซึ่งมีจำนวนมากกว่าหลายแสนเล่ม โดยนักประวัติศาสตร์มองว่านี่ถือเป็นยุคทองที่แท้จริงของ Timbuktu ถึงขนาดเกิดสำนวนในศตวรรษที่ 15 ว่า เกลือมาจากทางเหนือ ทองมาจากทางใต้ แต่ขุมทรัพย์ทางปัญญาสามารถพบได้เฉพาะใน Timbuktu 6. ฟื้นฟูหนังสือโบราณหลังถูกทำลาย แม้เมือง Timbuktu เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ แต่ขณะเดียวกันก็ตกเป็นเป้าหมายถูกรุกรานจากอาณาจักรอื่นๆ ที่แผ่ขยายอำนาจหลายครั้ง จน Timbuktu เริ่มเสื่อมโทรมลงอย่างช้าๆ จนกระทั่งปี 1893 ฝรั่งเศสก็ผนวกเมืองนี้เข้ามาเป็นอาณานิคม พร้อมทั้งขโมยตำราโบราณนำออกไปยังยุโรป จัดระเบียบเมืองใหม่ มีการเปลี่ยนชื่อเมืองหลายครั้ง นำภาษาฝรั่งเศสมาใช้เป็นภาษาหลัก ในช่วงศตวรรษที่ 18 ตำราโบราณต่างๆ ถูกเผาทำลายจากผู้รุกราน เหตุผลหลักคือเนื้อหาทางด้านศาสนา แต่กลับทำให้ผลงานด้านวิชาการอันล้ำค่าก็ถูกทำลายไปด้วยอย่างน่าเสียดาย ในปี 1960 ประเทศ Mali ได้รับเอกราชคืนมาจากฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการ แต่ก็เหลือเพียงแค่ร่องรอยแห่งความรุ่งเรืองในอดีต เมือง Timbuktu ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกในปี 1988 เนื่องจากมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในหลายด้าน แต่เนื่องจากเกิดสงครามกลางเมืองทำให้ถูกเปลี่ยนสถานะกลายเป็นมรดกโลกที่เสี่ยงต่อการถูกถอดถอน ในปี 2012 ถึง 2013 ห้องสมุดและต้นฉบับหนังสืออายุเป็นร้อยปีจำนวนมาก ซึ่งประเมินค่าไม่ได้ ถูกกลุ่มกบฏอิสลามติดอาวุธคุกคาม นักวิชาการและลูกหลานของเมืองร่วมมือกันในการพยายามนำเอกสารประมาณ 350,000 ฉบับออกจาก Timbuktu ไปยังที่ปลอดภัยในบามาโกเมืองหลวงของ Mali ใช้ทั้งรถจิ๊บ เรือแคนู และรถลากในการขนส่ง โดยซ่อนเอกสารไว้ใต้ลังผลไม้และผัก เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากกลุ่มติดอาวุธ นอกจากนี้ประชาชนยังนำตำราบางส่วนไปซ่อนไว้ตามที่ต่างๆ เช่นฝังไว้ใต้ดินในบ้านของตัวเอง ฝังไว้ในทรายที่ห่างไกล ซ่อนไว้ในถ้ำในหีบปิดผนึก เพื่อต้องการปกป้องมรดกทางปัญญาอันล้ำค่าที่มีค่ากว่าทองคำไว้ แต่วิธีการเหล่านี้ก็ทำให้ตำราโบราณเสียหายจากแมลง ความแห้งแล้ง หมึกเลือนรางไปตามกาลเวลา ปัจจุบันมีองค์กรไม่แสวงผลกำไรคอยช่วยตามหาต้นฉบับหนังสือโบราณที่กระจัดกระจายให้กลับมาไว้ในหอสมุดดังเดิม รวมถึงมีภารกิจแปลเปลี่ยนต้นฉบับที่มีอยู่ให้เป็นรูปแบบดิจิทัล พร้อมแปลเป็นภาษาอื่นๆ เพื่อแบ่งปันภูมิปัญญา ความรู้และแนวคิด ซึ่งเป็นสมบัติทางปัญญาอันล้ำค่าของนักวิชาการในอดีตแห่ง Timbuktu แก่นักวิจัย นักศึกษาให้เกิดประโยชน์ต่อไป